อ่าสวัสดีค่ะอ่าเที่ยงนี้นะคะบ่ายนี้เนาะไม่ใช่เที่ยงเนี่ยน้าต่ายเข้ามานะคะถามหาแม่ผู้ใหญ่แต่แม่ผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้าต่ายจะโชว์ฝีมือนะคะตำมะละกอ
เอาเอาไปให้ตาชานกินก่อน
อ๋อ
เผ็ดเผ็ดหรือเปล่าเนี่ย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนนะคะ
แม่ค้าแม่ค้าหาย
อ่าแม่ค้าหายนะคะเราก็จะได้
แม่ค้าหาย
อันนี้คือเอ่อบุฟเฟ่ตำเองเลยค่ะ
มาดู
ใช่
มาดูเอ่อน้าต่ายตำส้มตำกันนะคะ
เราไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะ
อืมแม่ใหญ่อดใจีไม่ไหว
น่
อืม
ในครกนะคะ จบจบจบเลยนะคะ
แอนต้องเหยียบไว้
โอ้สากกระเบือแม่ใหญ่นี่คัดคัดตำหลายครกนี่สิได้ไปโรงพยาบาลได้นี่
หนักเหรอ
หนักมาก
ทั้งหนักทั้งใหญ่
ใช่หนักมาก
อืม เอาเราต้องหลีกทาง
มาดูลีลานะคะการตำมะละกอของน้าตายนะคะ
อ่าน้าต่าย น้าต่ายตำเยอะไหมคะหรือว่าตำครกเดียว
ตำครกเดียวพอ
เอาไปให้พอเอาไปให้ตาชาญกินเนาะ
อ่า ไม่ให้ตาชานด้วย อะไรวะทำไมแม่ใหญ่ไม่ใส่กระป๋องมา
<laughs> สงสัยจะเอามาแบบรีบๆ
นี่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะ
โอ้สงสัยแม่ใหญ่แบบรีบนะเนี่ย
<laughs> ใกล้เสร็จหรือยังคะนา
ใกล้แล้วของของย่าอาชีนะ
ค่ะ
ของย่าอาชีใกล้แล้ว
น้าต่ายไปย่าอานาย่าอาชิใช่ไหม
ไปมาแล้ว ไปมาแล้วเดี๋ยวจะไป เขาใส่อะไรบ้าง
มะเขือเคือ
ระวังติดเหลืองนะทุกคน
<laughs>
ฮะ
ตำไหมคะพริก
เอา
เขาตำไปก็กินไม่ได้กับเขาเผ็ด
โอ้โห
ยายยายซอต้องมาตำเอง
จ้าตำเองนะเราจะไม่เอาพริก
ส้มตำไม่เอาพริก
เออไม่ยายซอไม่
โหแม่แม่แม่
เอา
กินพริก
ผู้ใหญ่นี่ไปแบบ
เอ๊ะ
ไอ้กระแป๋งปลาร้าก็ไม่ปิดเลย
ลืมเอาถ้วยมาเนาะ ไปแล้วไม่มีถ้วยใส่เลยยายซอ
นี่ไง นี่
อ๋อเหรอ
ใส่ถ้วยนี่
มายายซอไปตำที่บ้านยายซอดีกว่า
ได้
เขาไม่เอาพริกอยู่แล้ว
ไอ้ก้าว
เหลือเหลือไว้ให้เด็กๆมั่งใช่ไหมใช่ไหมน้องๆ
อ่า
ใส่ปู ปูนิดนึง
จะซอไปคุกเอาได้จะซอจะซอไปกินเผ็ด
โห
แล้วก็
ไม่ต้องเลย
ยังยังไม่ใส่
อ่าชิมก่อนนะคะ
ชิมก่อน
ลีลาการตำมะละกอของน้าตายนะคะ
มาแล้วนะ
ไม่ค่อยก็ไม่กินเผ็ด
คนจะเต้าคนที่สองนะ
ดีเนาะยังเสื้อถุงมือมาอยู่มีเสื้อเยอะไม่แน่ๆ
นี่คือวิธีการตำส้มตำนะครับ
นี่
เอาเอาสากลงแห้งๆนะครับ
สากนี่ก็ใหญ่ใหญ่นะคะ
ถ้าตำถ้าตำนานนี่ได้ได้ไปโรงพยาบาลนะ
ขัดแขน
นี่ ตามแบบนี้เลยนะจะโซ่ยังเนี่ยใส่นี่อร่อย
นี่ดูหน้าตาชิมเลย
การแล้ว
ดูท่าดูท่าทีนี่
ได้แล้ว อื
สากจะใหญ่กว่าครกอีกแล้วเนี่ย
ม
ใช่เอ๊ะแม่กระถินไม่มีเหรอ
มี
ไหนไหน
เออ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
มามายายซอจะกินแบบนี้
เออ ถ้าป้าซอไม่ไม่ทักก็ลืมแล้วนี่
อ้าวเทไปเลยโอ้ยตายหาไปเป็นคนดักไม่ได้ ไปแล้วโอ้ น้ำปลาร้าเขาอยู่ไหน
นี่นี่นี่ป้าซออยู่ในกระปุก
นี่ไง
ตำข้าวปุ้นคือสีแซ่บ
ป้าซอจะทำแบบนี้เลยแล้วป้าซอไม่เอาเหมือนใคร
สากกระเบือแม่ใหญ่เอาไว้ไหนบางทีเนี่ย
อ้าว
อ้าวโน่น
ไว้แบบไหน
โน่น
เอาใส่กระป๋องนี้เหรอ
ใช่โอ้โห
สากใหญ่มาก
ใส่กระเบืออีกไหมมันจะติดมันจะเอากระป๋อง
น้องขนาดน้องเป็น
กระป๋องกับสากนี่ไม่เข้ากันเลยนะ
เออ มันไม่เข้ากันเลยนะน้องแนนใช่ไหม
ใช่
แล้วแม่ใหญ่มีถุงไหมเนาะ
นี่ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถุงน่าจะไม่มีนะคะ
ไม่มีถุงนะ
นี่หน้าตาส้มตำนะคะ
ถุงใหญ่
ป๊าดเป็นตาแซ่บคัก
ตะแสบตะนัว
ใส่กระป๋องนี้แล้วกัน
เบิ่งสีสัน
แซ่บ
แล้วก็ใส่
นะเบิ่งสีสันเบิ่งสีครับ
แซ่บ แซ่บมาก
อือหือ
นะคะแซ่บจริงๆนะคะ ดูนะคะอือหือ
โอ้โหดูสีสันก็น่าจะ
อื ม แซ่
รู้
ผ่าน
บจริงๆ
นะคะ
ผ่าน
แล้วนะ
ผ่านผ่านผ่าน
เอ
เนาะหน้าตาก็น่ากินมากเลยนะคะ
อ
เป็นแม่ค้าได้เลยนะตาย
ไม่ผ่านก็ไม่ได้สิหิวแล้ว
<laughs> อันนี้บ่ายโมงคือจะบ่ายสองแล้วนะเนี่ย
ก็ ก็บอกว่าทำอะไรก็อร่อยหมดนะคะ ถ้าเราหิว
ใช่ใช่น้องวิวพูดถูกนะ
อ่า
เดี๋ยวจะเราจะต้องหาถุง
นี่ ต้องใส่ถุงด้วยนะคะเนาะ
ต้องใส่ถุงต้องใส่ถุง
ใส่ถุงช้อนไปนะคะ
นะคะเอ้ยไปถึงหลักเบิร์ดเดอร์อีหยังก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวจะมาเก็บเอ่อที่หลังระบบ
อ๋อ
อันคนเบิ่งเงียบไปใส่เบิดครับ
ไหน
ฮัลโหล
ไม่ใช่อยู่ที่ทุ่งนาเหรอช่องมนโอมขึ้นนะ
โอ้อ๋อ อะไรวะ
อ๋อ
มีหลายช่องที่ขึ้นอยู่ตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ที่นายาอาชิเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นายา
อ๋อ
เห็นอ่าลุงลุงพลขึ้นอยู่โลกา
ที่อยู่ตรงใดครับ
ใช่
อืม
อยู่ทิศทางบ่ครับนาเพิ่นนายาที่
แมน
ไปทาง
ไปเนี่ยจะอยู่ข้างข้างขวาเลย
ทางซอยอัน
เต็มเลย
มันได้คอนกรีตเนาะน่ะตาย
อ๋อมอง
ใช่
สร้างที่ได้
คอนกรีตแล้วบ่
แมนแมนแมน
คอนกรีต
นี่คน
เจอรถหลายๆอยู่
แม่น
แมนแมนแมนมองแหละ
อืม
ไปบ๊ายบาย
ค่ะนะคะคลิปนี้นะคะก็น้าต่ายนะคะ มาตำมะละกอนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
ให้เอ่อตาชาญนะคะ กินเนาะ
อ้าวเป็นไปได้ยังไง
ก็จะไปต่อแล้วนะคะ ตอนนี้
เสียงรถบีบแตรเหมือนบ้านเราเลย
ไปแล้วนะคะ ก็เอาตำมะละกอไปส่งตาชาญที่นาแล้วนะคะ น้าต่ายนะคะ เวลา บ่ายโมงสี่สิบหกนาทีนะคะ กินข้าวเที่ยงนะคะ เพิ่งมาตำมะละกอนะคะเนาะอันนี้ก็คือเอ่อร้านตำมะละกอนะคะ ของแม่ใหญ่ที่มาเอ่อ ตั้งไว้นะคะเนาะแล้วก็ไปนะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ ตำเองนะคะ เพราะว่าแม่ใหญ่ไม่ว่างตำให้นะคะ นี่เนาะ มีรถอะไรนะคะ มีรถอะไรมาส่ง เคอรี่มาส่งของ ส่งอะไรให้ใครนะ
เพียงเห็นนะ
หืม
รักสุดๆคนพอได้คนได้บ่
อืม รักสกิโซนเพชรมาแต่เบิด มีหอดสาม อ่ะคนต่อไปใครจะตำมะละกอคนนี้หรือเปล่า
ก็คือมีอินเทอร์เน็ตแล้วครับปิดซิมก็เลยชัด
จักหน่อยนะคะจักหน่อย
น้องวิวเลยค่ะตำ
แจ๋วเนาะ
แอดวิวบอกว่ารอปิงปองวะสัน
แค่ผัดสดบ่เนี่ย
ก็อยู่หน้าบ้าน
บอสถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิป คือถ่ายถึงแต่
เนาะคืออะไรถึงเนี่ย
แปดนาที
อ๋อยังไม่ถึงเนาะ
วิวจะตามเหรอ
ไม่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 นะไอวิวไม่ตำนะไอวิวตำไม่เป็นนะเดี๋ยวตำน่ะตำได้แต่ว่ากินไม่ได้นะ
อ่า
กิน
ห
<laughs>
ได้แต่จะกินยังไงนั้น
นึ่งเกิดเชียงใหม่
เออ
ดีครับหมอดีครับ
กินได้แต่ไม่ว่ารสไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
เอ้า
เอ้าอะไรตึ้งนะไม่ได้ปิดประตูหรือเปล่านะ
มีปิดได้สิงสิงไว้เลยมีปิดประตู
มันมีอย่างมาต้มมันธรรมดาอยู่
เมื่อเช้า
ก็ปิงปองก็เพิ่งมาถึงนะคะ
ถ่ายทอดสดไป
เดี๋ยวเราก็รอนะคะแอดวีบอกว่าจะ
อินเทอร์เน็ต เออแบบว่าพัก
ให้แอดปิงปองตำมะละกอให้กินนะแอดวิว
มันก็เลยเอาซิม
ว่าไง
ใช่ค่ะ
ใหม่มาเสียบ
กินได้ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะรอไอปินทำก่อน
เดี๋ยวต้องถามต้องถาม
นั่นแหละครับมันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องถามเออแม่ครัวก่อน
กินได้ไหม
มัน
อ่า
กินได้ค่ะไอปินตำกินได้อยู่แล้วถ้าไอวิวตำคือกินได้กินได้นะถ้าพยายามกินนะ
ใช่ครับ คุณยืนยันนะครับ มันก็เลยเกิด อุบิเหตุอะไรหรือเปล่า
พยายามใช้คำว่าพยายาม
ใช่
ก็
อืม
ใช้คำว่าพยายาม
ต้องโดนทิ้งเลย
กินได้นะถ้าพยายามกินนะแต่ถ้าไม่พยายามกินก็จะกินไม่ได้นะเพราะไอวิวไม่เคยตำส้มตำเลยมีแต่ทำอย่างอื่นค่ะ
มันอาจจะแล้วสร้างเกิน
อ่ะเดี๋ยวแอดแนนตามให้กินดีกว่า
อินเทอร์เน็ตนั้นมัน
เอาเอามิจิลี่
ไอวิว
ตีตัวเอง
กินได้เหรอ
หนึ่งร้อยถึงเก้า
เอาเคยตามอยู่เด้
หนึ่งคน
กิน
เหมือนเพื่อนไม่ไว้ใจเพื่อนแหละเนาะ
ไม่กินไม่ได้ก็ต้องกินเหรอเว้ย
เออพยายามกินใช่ไหมเหมือนของไอวิวใช่ไหมพยายามกินเนาะ
<laughs> ค่ะคลิปนี้เนาะก็อ่าเป็นคลิปนะคะน้าต่ายนะคะมาตำมะละกอเนาะให้ตาชาญนะคะกินนะคะ
ไปดราม่าอยู่หน้าร้าน
ในเวลาใกล้จะบ่ายสองแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะผู้สาวสวยๆ
เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดเลยลุง